สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เรามีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เอ่อเราจะมาสำรวจตำนานผีชนิดหนึ่งครับ ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แต่ผมว่าน่าสนใจมาก ผีกลิ้งดงครับ เรามีข้อมูลเอ่อหลายแบบเลยครับ ทั้งจาก YouTube ที่เป็นเรื่องเล่าปากต่อปากนะครับ มีนิยาย มีบทความเปรียบเทียบ แล้วก็มีเรื่องประเพณีที่ชื่อคล้าย ๆ กันด้วย
ค่ะ แหล่งข้อมูลนี่หลากหลายจริง ๆ นะคะ ทั้งช่องคนสมัยก่อนนอนนา หรือหลอนไดอารี่ที่เล่าเรื่องผีๆ แล้วก็มีอีบุ๊กนิยายกลิ้งดงอาฆาต มีกระทู้พันทิปด้วยใช่ไหมคะ ที่เทียบกับเรื่องอื่น
ใช่ครับใช่ มีข้อมูลประเพณีเลี้ยงดงที่เชียงใหม่ด้วย แต่อันนั้นน่ะจะคนละเรื่องกัน เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันนี่แหละครับว่า เจ้าผีกลิ้งดงเนี่ย ตกลงมันคืออะไรกันแน่ จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนะครับ
อืม
หน้าตาเป็นไง พฤติกรรมเป็นไง มาจากไหน แล้วมันน่าสนใจยังไงในแง่คติชนเรื่องผีของไทยเรา ลองมาดูกันครับ เริ่มจากชื่อก่อนเลย ชัดมาก ผีกลิ้งดง คำว่าดงก็คือป่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ป่าดงดิบอะไรทำนองนั้น
แล้วก็กลิ้งก็คือวิธีเคลื่อนที่ อันนี้เหมือนจะเป็นจุดร่วมสำคัญเลยนะครับ จากหลาย ๆ แหล่งเลย
ถูกต้องเลยค่ะ การกลิ้งเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ คือมันทำให้ผีกลิ้งดงเนี่ย เออต่างจากผีป่าอื่น ๆ ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันมากกว่า
อย่างเช่น
ก็อย่างผีโป่งที่เป็นควันควันผีกองกอยที่กระโดดขาเดียว หรือผีพรายที่เป็นดุงไฟอะไรแบบนั้นนะคะ การกลิ้งนี่แหละค่ะ จุดเด่นเลย ชื่อมันเลยสื่อภาพชัดเจนดี
ครับผม แต่พอลงรายละเอียดเรื่องรูปร่างหน้าตาจริง ๆ นอกจากเรื่องกลิ้งเนี่ย ข้อมูลที่เรามีมันโอ้โห มันหลากหลายมากเลยนะครับ บางอันก็ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ใช่ค่ะค่ะ
แต่บางเรื่องนี่ก็โหดเอาเรื่องเลย
จริงค่ะ ความหลากหลายนี่น่าสนใจมากแหละ ลองไล่ดูนะคะ อย่างในอีบุ๊กกลิ้งดงอาฆาต อันนั้นเขาบอกว่าไงนะคะ
อันนั้นบอกว่าเป็นแค่ก้อนกลมๆครับ ขนาดประมาณลูกมะพร้าว ไม่ได้มีฤทธิ์เดชอะไรมากด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ตัวละครในเรื่องนี่ใช้ปืนใช้มีดท่อนไม้จัดการได้เลย เหมือนเป็นผีแบบชั้นล่างๆหน่อย
อือหือ ฟังดูเหมือนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ กำจัดง่ายกว่าที่คิดนะคะ
ใช่ครับ แต่พอไปดูแหล่งอื่น อย่างเรื่องเล่าในช่องคนสมัยก่อนนอนนา หรือที่คุยกันในพันทิปเนี่ย มันซับซ้อนขึ้นมาอีก คือมันแปลงร่างได้
อ่า ใช่ใช่ เรื่องแปลงร่างนี่สำคัญเลย แปลงเป็นอะไรนะคะ
แปลงเป็นเด็กทารกครับ นอนร้องไห้อยู่ พอคนใจดีหลงกลไปอุ้มปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
กลายเป็นหน้าคนแก่เหี่ยวย่นขึ้นมาทันทีเลย เขาเลยไปเทียบกับผีญี่ปุ่นตัวหนึ่งโคนากิจิจิอะไรเนี่ยแหละครับ
ใช่ใช่ใช่โคนากิจิจิผีทารกร้องไห้ พออุ้มแล้วตัวหนักขึ้นขึ้นแล้วก็เป็นหน้าคนแก่ คล้ายกันมากเลยค่ะ โมทีฟการแปลงร่างจากเด็กเป็นคนแก่นี่เหมือนเป็นแกนหลักของตำนานนี้เลยนะคะ มันให้ความรู้สึกทั้งแบบน่าสงสาร หลอกลวงแล้วก็น่ากลัวไปด้วยกัน แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เรื่องรูปลักษณ์เนี่ย
ยังมีอีกเหรอครับ
มีค่ะ อย่างในช่องหลอนไดอารี่ อันนี้จะสยองขึ้นไปอีก คือเป็นก้อนกลมๆเหมือนกัน แต่มีขนรุงรังด้วยนะคะ
มีขนด้วย
ค่ะ พอคนไปโดนปุ๊บมันจะเผยร่างจริงเป็นหัวคนแก่ ผมขาวหน้าเหี่ยว ฟันแหลมๆ แล้วก็ลิ้นยาวเป็นศอกเลยแลกเลียกินเลือดสดๆ
โห อันนั้นน่ากลัวจริงครับ ลิ้นยาวเป็นศอกนี่ สุดๆเลย แล้วก็มีแต่หัว
ประมาณนั้นค่ะ แต่ในนิยายไทยนักปราบผีอันนั้นก็ดูจะเน้นความเป็นอสูรไปอีกนะคะ บอกว่ามีแต่หัวไม่มีตัวไม่มีแขนขา
อ้าว
แต่ในเรื่องก็มีบางกรณีอย่างตัวละครชื่อป้าพลอย เหมือนจะมีร่างคนที่ถอดหัวได้ด้วย อันนี้ก็เหมือนพัฒนาไปอีกแบบหนึ่งเลย
โห มันมีตั้งแต่ก้อนกลมๆธรรมดาธรรมดาฆ่าง่ายๆ ไปจนถึงหัวคนแก่มีขนลิ้นยาว แล้วก็ผีถอดหัวได้อีก สรุปคือหน้าตามันไม่แน่นอนเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ความหลากหลายตรงนี้น่าสนใจนะคะ คือมันอาจจะสะท้อนจินตนาการของคนเล่า แต่ละที่แต่ละยุคสมัยไม่เหมือนกันหรือเปล่าคะ
เป็นไปได้ครับ
ผีในนิทานพื้นบ้านอาจจะไม่ได้เน้นน่ากลัวเวอร์วัง แต่พอมาอยู่ในสื่อสมัยใหม่ รายการผีนิยายสยองขวัญ ก็ต้องเติมรายละเอียดให้มันน่ากลัวขึ้น ให้เห็นภาพชัดขึ้น ตอบโจทย์คนดูคนอ่านยุคนี้
เหมือนผีก็ต้องอัปเกรดความน่ากลัวตามสื่อด้วยนะครับ แล้วไอ้การแปลงร่างจากเด็กเป็นคนแก่ล่ะครับ มันมีความหมายอะไรแฝงอยู่ไหม ทำไมต้องเป็นเด็กกับคนแก่
อันนี้น่าคิดนะคะ การแปลงจากทารกใสๆ เป็นหน้าคนแก่เหี่ยวๆ มันอาจจะเล่นกับธีมความหลอกลวงไหมคะ แบบสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็น หรืออาจจะสะท้อนความกลัวเรื่องความแก่ ความเสื่อม ความตาย
อืม หรืออาจจะเป็นการทดสอบคน
ก็เป็นไปได้ค่ะ ทดสอบคุณธรรมว่าจะใจดีกับเด็กหรือจะกลัวเมื่อเห็นร่างจริง ซึ่งก็นำไปสู่เรื่องพฤติกรรมของมันต่อไงคะ
นั่นสิครับ แล้วที่มาที่ไปล่ะครับ ผีหน้าตาหลากหลายขนาดนี้ตกลงมาจากไหนกันแน่ พอจะมีเค้าไหมครับ
เรื่องต้นกำเนิดนี่ก็หลากหลายพอๆกับหน้าตาเลยค่ะ ที่ได้ยินบ่อยๆจากช่องคนสมัยก่อนนอนนาเนี่ย เขาจะผูกเรื่องกับดราม่าของมนุษย์นะคะ
ดราม่ายังไงครับ
ก็เล่าว่าเกิดจากเด็กทารกที่เกิดมาผิดปกติ หน้าตาเหี่ยวย่นเหมือนคนแก่ พ่อแม่ก็อาจจะอายหรือเชื่อว่าเป็นลางร้าย ก็เลยเอาไปทิ้งในป่าจนตาย
โถน่าสงสาร
ค่ะ วิญญาณเด็กน้อยก็เลยกลายเป็นผีกลิ้งดง มีปมอยากให้คนอุ้มต้องการความรัก แต่พอคนมาอุ้มก็อดไม่ได้ที่จะเผยร่างจริงน่ากลัวออกมาเพราะความแค้น หรือธรรมชาติมันเปลี่ยนไปแล้ว ก็เลยเป็นผีที่ทั้งน่าสงสารทั้งน่ากลัวนะคะ
ฟังดูมีปูมหลังนะครับ พอจะเข้าใจได้ว่าทำไมอยากให้คนอุ้ม แต่ก็มีที่มาแบบอื่นอีกใช่ไหมครับ
มีค่ะ อย่างในหลอนไดอารี่เขาจะจัดให้เป็นอสูรป่าไปเลย ประเภทเดียวกับผีกองกอย
อ๋อ คือเป็นสปีชีส์หนึ่งในป่าอยู่แล้ว
ประมาณนั้นค่ะ ไม่ได้เกิดจากคนตายก็จะดูเป็นภัยจากธรรมชาติไปอีกแบบ
แล้วในนิยายสมัยใหม่ล่ะครับ อย่างไทยนักปราบผี
อันนั้นยิ่งชัดเลยค่ะ วางบทเป็นผีร้ายเต็มตัวเลย เป้าหมายคือล่าเหยื่อดูดเลือดทำร้ายคน ไม่ได้เน้นดราม่าแต่เน้นเป็นศัตรูที่พระเอกต้องปราบ
สรุปคือที่มาก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนกันนะครับ มีตั้งแต่เด็กน่าสงสาร เป็นอสูรป่า เป็นตัวร้ายในนิยาย
ใช่ค่ะ มันสะท้อนว่าตำนานมันไม่ได้มีจุดเริ่มจุดเดียวจริง ๆ แต่มันถูกตีความถูกเล่าต่อๆกันไปต่างกรรมต่างวาระต่างกลุ่มคน
นี่แหละครับเสน่ห์ของตำนานพื้นบ้าน มันดิ้นได้เปลี่ยนแปลงได้ตลอด
ถูกต้องค่ะ ความไม่แน่นอนนี่แหละค่ะที่ทำให้มันน่าสนใจ ไม่ตายตัวเหมือนข้อมูลวิทยาศาสตร์
ครับผม แล้วประเด็นที่ผมว่าขัดแย้งกันสุดๆเลย คือเรื่องพฤติกรรมกับความอันตรายนี่แหละ ตกลงผีกลิ้งดงนี้มันแค่ชอบแกล้ง หรือมันอันตรายถึงชีวิตกันแน่ครับ ข้อมูลมันสวนทางกันจัง
ใช่เลยค่ะ อันนี้เห็นความต่างชัดมาก ถ้าดูจากอีบุ๊กกลิ้งดงอาฆาต หรือเรื่องเล่าบางอันจากคนสมัยก่อนนอนนาเนี่ย ผีกลิ้งดงเหมือนจะเป็นผีเอ่อผีระดับล่างๆ ไม่ร้ายกาจเท่าไหร่
แค่กลิ้งกลิ้งผ่านไปให้ตกใจเล่น
ประมาณนั้นค่ะ หรือหลอกให้กลัวไม่ได้ทำร้ายร่างกายโดยตรง บางทีดูเหมือนจะกำจัดง่ายด้วย อาวุธธรรมดาธรรมดานี่แหละ
แถมยังมีเรื่องที่ว่า ถ้าใครใจกล้าพออุ้มมันไว้ได้ถึงจะเห็นร่างจริงแล้วเนี่ย อาจจะให้โชคให้ลาภด้วยซ้ำ
อ่าใช่ใช่มีประเด็นนั้นด้วยค่ะ
อันนี้มาจากทั้งคนสมัยก่อนนอนนาทั้งในพันทิปเลย เหมือนมันไม่ได้ร้ายเสมอไป แต่มาทดสอบใจคนมากกว่า
นั่นคือด้านหนึ่งของตำนานนะคะ ซึ่งมักจะเจอในเรื่องเล่าพื้นบ้านที่มีคติสอนใจหรืออธิบายปรากฏการณ์แต่พอเรามาดูเรื่องเล่ายุคหลังๆ หรือในสื่อที่เน้นสยองขวัญมากขึ้น พฤติกรรมมันดูจะดุร้ายขึ้น อันตรายขึ้น
ยังไงครับ
อย่างในหลอนไดอารี่ที่เล่าเรื่องนายพรานยิงกวางได้ แต่ยังไม่ทันทำอะไรก็มีก้อนขนขนกลิ้งออกมา แปลงร่างเป็นหัวคนแก่ แล้วก็ตรงเข้าไปดูดเลือดกวางเลย
โห ดูดเลือดกวาง
ใช่ค่ะ อันนี้คือแสดงพฤติกรรม ล่าเหยื่อ กินเลือด ซึ่งมันดูน่ากลัวเป็นภัยคุกคามมากขึ้นแล้วนะคะ
แค่ดูดเลือดสัตว์ก็น่ากลัวแล้วครับ แต่ในไทยนักปราบผีนี้ไปไกลกว่านั้นอีก คือทำร้ายคนดูดเลือดคนฆ่าคนเลย
ถูกต้องค่ะ กลายเป็นอสูรร้ายที่ต้องให้นักปราบผีมาจัดการโดยเฉพาะเลย อันนี้คือยกระดับความอันตรายไปสุดทางแล้ว
การเปลี่ยนแปลงจากผีขี้เล่น ผีทดสอบใจ มาเป็นผีดูดเลือด ผีฆ่าคนนี่ มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับ
น่าสนใจนะคะ มันอาจจะสะท้อนว่าสังคมเปลี่ยน วัฒนธรรมการเล่าเรื่องเปลี่ยนหรือเปล่าคะ จากเดิมเรื่องผีอาจจะใช้ควบคุมสังคม สอนศีลธรรม ให้ความบันเทิงแบบตื่นเต้นระคนสงสัย มายุคนี้เรื่องผีเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมบันเทิงที่ต้องการความเร้าใจ ความรุนแรง ความน่ากลัวที่จับต้องได้ ผีกลิ้งดงเลยอาจจะถูกอัปเกรดให้โหดขึ้นเพื่อตอบโจทย์นี้
เหมือนผีก็ต้องปรับตัวตามตลาดนะครับเนี่ย แล้วเรื่องที่ว่ามักจะเจอกันในป่า โดยเฉพาะในพราน อันนี้มีนัยยะอะไรไหมครับ
การที่นายพรานมักเจอ ก็น่าจะเพราะนายพรานอยู่ในป่าเยอะสุด ซึ่งป่าก็เป็นถิ่นของผีกลิ้งดงตามตำนานอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วป่าในความเชื่อไทยก็มักจะเป็นพื้นที่ลึกลับศักดิ์สิทธิ์ อันตรายทั้งจากสัตว์ ทั้งจากผี การเจอผีกลิ้งดงก็ตอกย้ำความลึกลับของป่าไปอีก แต่ก็น่าสังเกตว่าเรื่องเล่าเก่าๆ นายพรานมักจะแค่เห็น หรือแค่ตกใจกลัว ไม่ค่อยถูกทำร้ายตรงๆ เหมือนเรื่องแต่งสมัยใหม่ ที่ผีอาจจะโจมตีหรือพรานต้องสู้กลับด้วยอาคม
อ๋ออสอดคล้องกับเรื่องระดับความอันตรายที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเรื่องวิธีรับมือล่ะครับ ที่ว่าบางเรื่องใช้แค่อาวุธธรรมดา บางเรื่องต้องใช้อาคม อันนี้ก็ยิ่งทำให้มันดูไม่แน่นอนเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ค่ะใช่ ตั้งแต่ใช้มีด ใช้ไม้ ใช้ปืน ไปจนถึงกระสุนอาคม หรือต้องพึ่งนักปราบผีเก่งๆ มันก็ยิ่งทำให้เห็นว่า พลังหรือความเก่งของผีกลิ้งดงในแต่ละเรื่องนี่ มันไม่เท่ากันเลยจริง
ครับผม มีอีกประเด็นที่ผมว่าทึ่งมาก คือเรื่องที่ไปเทียบกับตำนานต่างประเทศ อย่างในพันทิปที่พูดถึงโคโนคิจิจิ ผีญี่ปุ่น
ๆ อ่าใช่ใช่
ที่แปลงเป็นทารก พออุ้มแล้วหนักขึ้นขึ้น กลายเป็นหน้าคนแก่ บางทีถ้าอุ้มไหวก็ได้พรได้สมบัติอีก คือมันคล้ายกับผีกลิ้งดงบางเวอร์ชั่นมากๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ การเทียบกับโคโนคิจิจินี่น่าสนใจมาก มันอาจจะแสดงถึงแนวคิดหรือรูปแบบผี archetype ที่คล้ายกันในวัฒนธรรมที่ห่างกันก็ได้นะคะ
อย่างเรื่องการแปลงร่างเป็นทารกหลอกล่อ หรือการทดสอบใจคุณเจอ
ค่ะ มันอาจจะสะท้อนความกลัวร่วมกันบางอย่างของมนุษย์ หรืออาจจะมีการหยิบยืมเรื่องเล่าข้ามวัฒนธรรมกัน ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติในโลกคติชนนะคะ
แล้วถ้ามองในบริบทผีไทยด้วยกันเองล่ะครับ ผีกลิ้งดงลี้อยู่ตรงไหน เพราะอย่างที่ว่าไม่ค่อยเจอชื่อนี้ในลิสต์ผีดัง ๆ เท่าไหร่
นั่นสิคะ การที่ชื่อผีกลิ้งดงไม่ค่อยปรากฏในสารบบหลักๆ อาจจะบอกว่ามันไม่ใช่ผีระดับแถวหน้า ถ้าเทียบกับแม่นาค กระสือ ปอบ นางตานีแต่มันก็อาจจะเป็นผีที่รู้จักกันในวงแคบ
ครับ
หรือบางท้องถิ่นมากกว่าก็ได้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่จริง
อืม แล้วลักษณะมันพอจะไปคล้ายกับผีป่าตัวอื่นบ้างไหมครับ
ก็มีส่วนคล้ายอยู่บ้างนะคะ อย่างที่หลอนแดรี่ เชื่อมโยงกับผีกองกอยในฐานะอสูรป่าเหมือนกัน หรือลักษณะบางอย่าง เช่น ดูดเลือด หากินกลางคืน ก็อาจจะทำให้นึกถึงผีโพงที่เป็นดวงไฟกินกบเขียดกลางคืนได้บ้างเหมือนกันในแง่ที่เป็นผีป่าหากินกลางคืนนะคะ
โอ้ เข้าใจแล้วครับ คืออาจจะไม่ดัง แต่ก็มีมุมที่คาบเกี่ยวกับผีป่าตัวอื่นอยู่บ้าง แล้วเรื่องประเพณีเลี้ยงดงที่เชียงใหม่ล่ะครับ อันนั้นเกี่ยวกันไหม ชื่อมันคล้ายกันมาก
อ๋อ อันนั้นต้องแยกกันชัดเจนเลยค่ะ ประเพณีเลี้ยงดง หรือพิธีเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะที่แม่เฮียเชียงใหม่ ถึงจะมีคำว่าดงเหมือนกัน เป็นพิธีเกี่ยวกับผีป่าเหมือนกัน แต่เป็นคนละเรื่องกับผีกลิ้งดงที่เราคุยกันอยู่นะคะ
คนละเรื่องเลยอะครับ
ค่ะ อันนั้นเป็นพิธีใหญ่เซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษที่เชื่อว่าดูแลป่า คือปู่แซะย่าแซะ เพื่อขอความอุดมสมบูรณ์ ฝนตกตามฤดู มีการล้มควายบูชา ไม่ใช่ผีตัวเล็กๆที่กลิ้งได้ อันนี้ยกมาเทียบให้เห็นว่าคำว่าดงมันโยงกับผีป่าได้หลายแบบ ไม่ใช่แค่ผีกลิ้งดงอย่างเดียวค่ะ
กระจ่างเลยครับ ขอบคุณมากครับ สรุปแล้วนะครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ผีกลิ้งดงก็คือผีป่าที่มีจุดเด่นคือกลิ้งได้
ใช่ค่ะ
แต่พอลงลึกไปทั้งหน้าตาที่มาพฤติกรรม ความร้ายกาจโอ้โห มันหลากหลายมากไม่น่าเชื่อเลย
จริงค่ะ
มีตั้งแต่ผีตัวเล็กๆ ไม่เก่งในนิยายบางเรื่อง เป็นผีขี้เล่นชอบหลอก แปลงร่างได้ในตำนานพื้นบ้าน ที่อาจจะให้โชคถ้าใจถึงพอ ไปจนถึงอสูรดูดเลือดสุดโหดในเรื่องเล่าสยองขวัญยุคใหม่เลย
ครบทุกระดับเลยนะคะ
ใช่ครับ ถึงจะไม่ดังเปรี้ยงปร้างแต่ท็อป สิบ ผีไทย แต่ความลื่นไหล ความหลากหลายของตำนานนี่แหละครับ ที่ทำให้ผีกลิ้งดงน่าสนใจในแบบของมันจริง
ถูกต้องที่สุดค่ะ ความหลากหลาย ความไม่แน่นอนเนี่ยแหละค่ะเสน่ห์ของมันเลย ทีนี้ตอนท้ายนะคะ อยากจะชวนคิดต่ออีกนิดหนึ่ง
ๆ ครับ
จากที่เราเห็นความแตกต่างมากมายในเรื่องเล่า ทั้งหน้าตาพฤติกรรมที่มาที่บางทีก็ขัดกันเอง แล้วยังไปเทียบกับผีญี่ปุ่นได้อีก แถมชื่อก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักกว้างขวาง หรืออยู่ในทำเนียบผีหลักๆ ตลอดเวลา
ครับผม
มันมีความเป็นไปได้ไหมคะว่า ผีกลิ้งดงอาจจะไม่ใช่ชื่อผีชนิดเดียวเป๊ะๆ แต่เป็นเหมือนคำเรียกรวมๆที่ชาวบ้านบางถิ่นใช้เรียกสิ่งที่เจอในป่า ที่มีลักษณะคล้ายๆกัน เช่น เห็นอะไรกลมๆกลิ้งๆ หรือเจออะไรแปลงร่างหลอก
อ๋อ เป็นไปได้นะครับ
หรืออาจจะเป็นตำนานที่จำกัดวงอยู่ในบางภาคจริงๆ ยังไม่แพร่หลายไปทั่ว หรือยิ่งกว่านั้นนะคะ มันอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ ที่แสดงให้เห็นว่าตำนานน่ะมีชีวิตมันเปลี่ยนแปลงปรับตัวถูกตีความใหม่ได้ตลอด
ตามแต่คนเล่า ตามแต่ยุคสมัย
ใช่ค่ะ ตามจินตนาการบริบทสังคม วัตถุประสงค์ของผู้เล่า จากเรื่องเตือนใจง่ายๆ ในอดีตก็กลายเป็นอสูรสยองขวัญในสื่อบันเทิงปัจจุบันได้ การเดินทางของเรื่องผีกลิ้งดงเนี่ย ก็อาจจะสะท้อนธรรมชาติของการเล่าเรื่องและความเชื่อของมนุษย์ที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยก็ได้นะคะ
น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ
ค่ะ น่าเก็บไว้ขบคิดกันดูนะคะ